เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับ น่ามีปลานะ แต่น้ำมันก็ออกเน่าๆแล้วนะครับ ตรงนี้มันน่าจะเป็น น้ำตายน้ำไม่เดินครับ น้ำขังแล้วหญ้ามันเน่านะครับ สีออกดำๆแต่ก็ถ้ามีปลามันก็กัดอยู่นะครับ น้ำแบบนี้ เป็นท้องนานะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังหลากนะครับผม ฝนตกเยอะ ลองตีดูเผื่อมันมีตัวกัดนะครับ
สวยมากติดบ่อด้วย
มีอยู่นะ มีปลาอยู่นะ
เหมือนน้ำมันไม่ดีป่ะมันเลยไม่
ตะกี้ยังกัดอยู่ตรงเนี้ยในรูเนี่ย
เลย
มันคงจะที่รกมันเยอะอ่ะมัน น่าจะกว่าจะมันจะเจอเหยื่อแล้วนั่นไง นั่นไง
กัดนี่นะ
แต่ตัวไม่ใหญ่ แต่เดินลงมาที่แรกมันขยับจากตรงเนี้ยเข้ามาในเนี้ย
ทุกข้อว่าผมรู้เนี่ย
ไหน ไหน
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ต้องใช้เหยื่อยาง ตัวเล็ก มันน่าจะซุกอยู่ในป่า นั่นไงนั่นไงตัวเล็กตัวเล็กไม่เล็กนะครับ มีปลานะครับ บอกแล้ว ไม่เล็กนะครับ ใช้ได้เลย <laughs> ทำเลดีตรงนี้ มองหมายออกนะครับก็มีโอกาสได้ตัว มันมีปลา มันมีปลา นี่ กัดกบยางศรพิษนะครับผม เข้าไปเต็มปากเลยตัวนี้สีขาวนะครับ <laughs> พี่บอกแล้วมันมี <laughs> นี่ครับ เป็นปลาช่อนนะครับผมโอ้โห นี่ครับ กัดกบยางศรพิษนะครับ ตรงนี้สภาพหมายเนี่ยมันค่อนข้างรกนะครับ ดูเห็นสวะผิวน้ำนะครับมันรกมากเลย ตรงนี้ก็ใช้เป็นเหยื่อที่เหยื่อยางนะครับ กบยางอะไรพวกนี้ครับสามารถลุยได้นะครับ ตีได้แล้วก็ค่อยๆลากมา ค่อยๆเคาะมา พอเจอ
อยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> พอเราปลามันกัดเราไม่ต้องไปส่งนานนะครับ เพราะว่าถ้าส่งนานๆเนี่ยปลามันจะดึงเข้าหญ้าแล้วโอกาสที่มันจะคายเดี๋ยวมันจะมีสูงนะครับ เพราะว่ามันสายเรามันจะสะดุดนะครับ พอสะดุดเนี่ยปลามัน มีโอกาสคายเหยื่อได้สูงนะครับ ก็ลดคันนิดนึงนะครับ จับจังหวะได้ก็ วัดสวนเลยครับตวัดสวนเลย มีตัวครับตรงนี้ เดาทางได้ถูกนะครับ ว่าปลามันอยู่ตามเนี่ยนะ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 ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำพอดีเลย <laughs> โอเคครับ เดาทางได้ถูกนะครับ ก็มีโอกาสได้ตัวสูงนั่นกัดเลย แต่กัดผิด <laughs> โอเครีบปลดปลาก่อนตรงนี้ขอทำอาหารนะครับผม ต้องการ แปะซะหนึ่งหม้อ สุดยอดครับผม กบยางศรพิษจัดให้ สำหรับคลิปนี้นะครับ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคันเป็นชุด spinning นะครับ เป็นคันของ Fishing Racing Cosmo นะครับคันนี้ยาว6ฟุต7นะครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับ weight ก็7-16 lb นะครับ สำหรับรอกนะครับรอกก็จะเป็นรอก Air Gear LT 1000 นะครับ เป็นเบอร์ 1000 สายก็จะเป็นของ The Rock PE 1นะครับผม สายหน้านะครับเป็นสายฟลูโรคาร์บอนของเรียวโกะ Perfect นะครับผมขนาด 30 ปอนด์นะครับ ส่วน grip ก็จะเป็นของ Rock Snap นะครับเบอร์ 1เหยื่อก็ กบยางศรพิษเลยครับพระเอก สุดยอดมาก